สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ VOICE เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะประเทศไทยของเรานั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ติดอันดับโลก จึงทำให้มีชาวต่างชาตินั้นเข้ามาเที่ยวในประเทศของเราเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ทางตำรวจท่องเที่ยวเองจึงต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยีทุกรูปแบบให้ทันสมัยทันท่วงที ซึ่งในตอนนี้ค่ะทางตำรวจท่องเที่ยวเองนะคะก็ได้มีการทำรถเคลื่อนที่ ซึ่งเหมือนกับสถานีตำรวจเลยค่ะ เอาไว้ไปบริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ก็มีประสิทธิภาพมากมายหลายคันค่ะ และในวันนี้เองนะคะ ทางตำรวจท่องเที่ยวก็ได้มีการเปิดตัวเจ้ารถคันนี้เลยค่ะสำหรับขีดความสามารถจะเป็นอย่างไรนั้น เราจะไปฟังจากท่านผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวกันเลยค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวเนี่ย หลาย บางทีไปรวมตัวกันหลายพื้นที่ใช่ไหมฮะหรือว่าอาจจะเป็นที่ที่เขาไปพบปะกันเนี่ยตำรวจเนี่ยไม่สามารถจะเข้าถึงพื้นที่ตรงนั้นได้นะครับ อย่างเช่นว่าพื้นที่ใน หาดเฉวงนะครับ หรือว่า ป่าตองนะครับ พื้นที่ก็มีราคานะครับ แล้วบางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ยซึ่งมีนักท่องเที่ยว ไปดื่มกินนะครับ เดินเล่นอย่างเงี้ยมันไม่มีทางที่ตำรวจจะต้องไปมีพื้นที่ที่จะอยู่ ตรงไหนนะมันไม่มีป้อมยามจะไปตั้ง เราก็ตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือจัดรถ เหมือนกับรถสถานีตำรวจเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ แสดงถึงทั้งการให้บริการนะครับการป้องกันเชิงรุกนะครับเมื่อเห็นรถตำรวจไปจอดก็เหมือนกับสถานีตำรวจไปตั้งนะครับนอกจากนั้นเราก็จัดเจ้าหน้าที่ประจำรถเพื่อจะตอบคำถามให้คำแนะนำรับแจ้งเหตุต่างๆและประสานขอความช่วยเหลือนะครับก็เป็นที่มาของ การจัดรถโมบายลักษณะนี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็ยังจัด มีในรถเนี่ยมีกล้องวงจรปิดซึ่งจะดูแล รอบบริเวณนี้นะครับโดยไม่จริงๆแล้วมันก็ดีกว่าการใช้คนนะครับใช้กล้องวงจรปิดดูแลนะครับนอกจากนั้นก็มีข่ายการสื่อสารที่จะติดต่อกับหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับ ทั้งยังมีสามารถติดต่อกับสื่อสารโดยทางแฟกซ์นะครับมีข้อมูลนะครับเช่นเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วหรือว่าเกิด อะไรกับนักท่องเที่ยวเราสามารถแจ้งเหตุได้ทันทีแจ้งอาการแจ้งอะไรเนี่ยแล้วก็ประสานหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับและยังสามารถติดต่อทาง video conference กับทางศูนย์ของตำรวจท่องเที่ยวเองด้วยนะครับแล้วก็หน่วยต่างๆที่ มีสามารถติดต่อทาง conference ได้แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเช่นอาจจะเกิดบาดเจ็บนะครับเราก็ต่อ ทาง video conference คุยกับทางการแพทย์นะครับเพื่อดูแลเบื้องต้นก็ได้ครับ กล้องนี้จะดูแลรอบบริเวณของ รถนะครับรอบ360องศานะครับบางทีอาจจะมีเช่นงานปีใหม่งานสงกรานต์นะครับก็จะเก็บภาพต่างๆที่เคลื่อนไหวระหว่างเหตุการณ์ต่างๆนี้ครับ
ค่ะขีดความสามารถของรถเคลื่อนที่นี้นะคะก็มีความสามารถมากมายหลากหลาย ดังที่ท่านผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวได้บอกไปแล้วนะคะ ในช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูพิธีเปิดตัวรถอย่างเป็นทางการ พร้อมกับฟังเสียงของท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยว และเสียงของท่านผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งพักกันสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ว่าที่ร้อยตรีอานุภาพเกษรสุวรรณอธิบดีกรมการท่องเที่ยว ประธานดำเนินการพลตำรวจตรีรอยอิงคไพโรจน์ผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยว และแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่พิธีเปิดโครงการ รณรงค์สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัย ให้แก่นักท่องเที่ยวหรือว่า Thailand Tourist Police Roadshow 2013 เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบถึงแนวความคิดและก็รายละเอียดโครงการรณรงค์สร้างความเชื่อมั่น และความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว Thailand Tourist Police Roadshow 2013 นะคะ
นักท่องเที่ยว ที่เดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นในทุกๆปีนั้น ต้องได้รับการบริการที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน เดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างมีความสุข และเดินทางกลับมาท่องเที่ยวในเมืองไทยอีก ทั้งชักชวน บอกต่อๆกันให้มาเที่ยวเพิ่มขึ้น โดยการจัดรถให้บริการและประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่เสมือนสถานีตำรวจท่องเที่ยวเคลื่อนที่ ที่สามารถให้บริการข้อมูลความรู้ที่สำคัญ ให้บริการ ด้านอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi ฟรีให้นักท่องเที่ยว ทั้งยังจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความช่วยเหลือแนะนำและประชาสัมพันธ์แก่นักท่องเที่ยวตลอด 24 ชั่วโมง โดยนำร่องในพื้นที่ 4 เมืองท่องเที่ยวหลัก คืออยุธยา หัวหิน พัทยา และภูเก็ต เน้นให้บริการในพื้นที่เป้าหมายที่มีการกระจุกตัวของนักท่องเที่ยว ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าสู่เป้าหมายที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าถึง โดยปรับรูปแบบการใช้สายตรวจจักรยานหรือ Bike Patrol ที่สามารถทำงานร่วมกับอาสาสมัครชุมชน เยาวชนในพื้นที่ ส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพ และการมีส่วนร่วมในการลดใช้พลังงาน ตามที่รัฐบาล ได้กล่าวไว้อีกด้วย
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้เห็นความร่วมมือระหว่าง กรมการท่องเที่ยว และกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวนะครับสำหรับพิธีเปิดโครงการ Thailand Tourist Police Road Show 2013 ในวันนี้ ผมต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่าน เป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติมาร่วมงานในวันนี้ และหวังอย่างยิ่งว่าเราทุกคนในฐานะประชาชนชาวไทย จะร่วมแรงร่วมใจกันทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนของเรา ในโอกาสนี้ ผมขอเปิดโครงการ Thailand Tourist Police Roadshow 2013 สร้างความอุ่นใจทั่วประเทศไทยณบัดนี้ขอบคุณครับ
และนี่คือโครงการรณรงค์สร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยว Thailand Tourist Police Roadshow 2013 อีกหนึ่งโครงการดีๆ โดยกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยวประเทศไทยค่ะ
โครงการที่กรมการท่องเที่ยวนะครับให้ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยดำเนินมาตรการเชิงรุกเพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงไฮซีซั่นนะครับที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นการเข้าสู่เป้าหมายที่นักท่องเที่ยวเนี่ยกระจุกตัวต่างๆตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเราสามารถให้บริการนะครับแล้วก็ดูแลความปลอดภัยถึงจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไป ท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะอาจจะเป็นในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของการเที่ยวตามแหล่งวัฒนธรรมนะครับวัดนะครับในกลางคืนก็เป็นเรื่องของการเที่ยวตามสถานบริการต่างๆแล้วก็จะนำรถโมบายไปจอดเพื่อให้การบริการและการดูแลความปลอดภัย ครับ แล้วเราก็มีการให้บริการในเรื่องของ แอปพลิเคชันซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถดาวน์โหลดจาก QR code นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์แก่นักท่องเที่ยวในการให้ข้อมูลข่าวสารเชิงรุกกับเขานะครับไม่ต้องรอให้เขาเป็นคนติดต่อประสานงานมานะครับนอกจากนั้นเนี่ยหากมีเหตุอะไรเขาก็สามารถแจ้งเหตุได้ครับ
อำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวในเรื่องไหนบ้างคะ
อ๋อทุกเรื่องนะครับอำนวยความสะดวกทุกเรื่องครับแก่นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยนะครับครับผมว่าเดี๋ยว
ค่ะ ทุกเรื่องมียกตัวอย่างไหมคะ
ฮะก็ทุกเรื่องฮะ ทุกเรื่องอะ everything everything ฮะ everything everything every problem.
วัตถุประสงค์ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ และก็การเตรียมความพร้อมในการที่เราจะบริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็ถึงแม้นักท่องเที่ยวชาวไทยก็มีส่วนด้วยนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการนำร่องนะครับที่เราจะเน้นในเรื่องของ 3-4 จังหวัดที่ทางรัฐบาลเห็นความสำคัญว่าเป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดนะครับที่ เป็นโครงการสำหรับที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างความอุ่นใจในพื้นที่จริงๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าตำรวจท่องเที่ยวเองเนี่ยที่เรามีสถานีตำรวจท่องเที่ยวเองเนี่ยยังอาจจะห่างไกลกับตัวแหล่งท่องเที่ยวจริงๆแต่อันนี้เนี่ยเมื่อเรามีรถลักษณะเป็นรถประชาสัมพันธ์อันนี้แล้วก็เป็นกึ่งโฮมคาร์เนี่ยนะครับสามารถที่จะไปได้ทุกที่นะครับรวมถึงเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทางกรมการท่องเที่ยวมีการพัฒนาเรื่องของจุดจอดรถโฮมคาร์นะครับรถ ประชาสัมพันธ์นี้ก็สามารถที่ไปให้บริการกับนักท่องเที่ยวเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็จุดสำคัญเนี่ยเพื่อเวลาเรามีกิจกรรมต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปจอดในใกล้ที่มันมีกิจกรรมเผื่อที่จะมีปัญหาเรื่องของการให้การบริการนักท่องเที่ยวอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราทำมันมีหลายส่วนด้วยกันไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันในเรื่องของ Tourist Buddy นะครับแล้วก็เรื่องของ Wi-Fi ที่เราทำในเรื่องของ QR Code ต่างๆเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้เขาเนี่ยได้รับรู้ถึงแม้นะครับเขาอาจจะไม่มีปัญหาแต่ว่าเขาต้องการข้อมูลข่าวสารนะครับเราก็สามารถที่จะให้ข้อมูลข่าวสารกับเขาได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของ จักรยานก็เช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่ารถประชาสัมพันธ์เนี่ยจะมีจักรยานติดไปด้วยทุกครั้งสามารถที่จะเจาะลึกลงในพื้นที่ที่ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์เนี่ยเข้าไม่ถึงเพราะว่าอาจจะเป็นทำการทำลายสิ่งแวดล้อมสิ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการสร้าง <coughs> ภาพลักษณ์ใหม่ในการที่ให้ตำรวจเนี่ยนะครับเป็นผู้นำในเรื่องของการส่งเสริมสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้กทมเองกำลังส่งเสริมสิ่งแวดล้อมพยายามจะใช้จักรยานอันนี้ในส่วนหนึ่งนะครับกรมการท่องเที่ยวร่วมกับทางตำรวจท่องเที่ยวก็ถือว่าสิ่งตรงนี้เนี่ยได้ประโยชน์สำหรับตัว ตำรวจเองนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์สำหรับตัวนักท่องเที่ยวแล้วก็สามารถเข้าได้ทุกที่นะครับแล้วก็เป็นมิตรกับประชาชนนะครับมันก็จะไม่สร้างความเดือดร้อนแล้วก็ส่งเสริมเรื่องสิ่งแวดล้อมอันนี้คือภาพรวมๆที่เราพยายามจะทำในกรณีเรื่องของการนำร่องในต่อไปนะครับในงบประมาณปีต่อไปเนี่ยเราก็จะพยายามจะขยายให้มากขึ้นนะครับไปทั่วทุกภาคส่วนแต่อันนี้ก็เป็นการโรดโชว์ที่เราเอา รถ ประชาสัมพันธ์ในนี้ไปในท้องที่ในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้คนเนี่ยได้รับรู้ก่อน ว่าเกิดประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างนะครับซึ่งก็ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ความสนใจนะครับแล้วก็ยินดีสนับสนุนในการที่ดำเนินการในครั้งนี้นะครับ
ไฮไลท์ของรถประชาสัมพันธ์นี่มีอะไรบ้าง
จริงๆแล้วนะครับเป็นคล้ายๆเป็นลักษณะ คือ1คือเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์2เน้นในเรื่องของการสังเกตการในเรื่องของเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่า ในตัวรถเนี่ยจะมีกล้อง360องศานะครับสามารถดูได้รอบทิศทางและสามารถที่จะโค้ดไปในจุดต่างๆและได้สามารถมองระยะไกลได้แล้วก็มีวิทยุสื่อสารในการแก้ไขปัญหาและแจ้งเหตุนะครับสามารถลิงก์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้นะครับในกรณีที่จะต้อง ประสานงานในเรื่องของ ปัญหาต่างๆรวมถึงสามารถที่จะจัดเป็นที่หารือประชุมกลุ่มเล็กในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับอันนี้
มีเจ้าหน้าที่ประจำรถโมบายกี่คนคะ
ถ้าเป็นรถคันเล็กนะครับมีประมาณ 2-3 คนนะครับส่วนรถคันใหญ่เนี่ยสามารถ จุได้ 4-5 คนนะครับที่แบบอยู่แล้วก็สามารถนอนพักได้นะครับเพราะว่าจะดำเนินการใน 24 ชั่วโมงนะครับก็คือผลัดเวรกันได้นะครับ
สถิติอาชญากรรมที่เกิดกับนักท่องเที่ยวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ โครงการเนี้ยมันจะช่วยเรื่องนี้ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วนะครับเพราะว่าจากที่ได้คุยกันในเรื่องของข้อมูลสถิติอาชญากรรมของนักท่องเที่ยวเนี่ยปัจจุบันลดลงไปเยอะนะครับแล้วก็อยู่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานนะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองกับทาง ตำรวจท่องเที่ยวเองก็ได้ แจ้งสรุปผลมาว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างต่ำแต่อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุมากกว่าณปัจจุบันเนี่ยปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเพราะเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยอาจจะไม่รู้เรื่องของ กฎจราจรในบ้านเราเพราะว่ามันอาจจะกลับทิศทางกันนะครับการขับรถการขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งตรงนี้เนี่ยกรมการท่องเที่ยวเองก็ร่วมกับ กรมขนส่งทางบกนะครับแล้วก็กระทรวงคมนาคมเนี่ยกำลังพิจารณาในการแก้ไขปัญหาตรงนี้รวมถึงเรื่องของเจ็ตสกีเรือเร็วต่างๆด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของถ้าปัญหามากที่สุดคือเรื่องอุบัติเหตุนะครับณตอนนี้ครับแต่เราก็พยายามที่จะระวังแล้วก็ให้ความรู้กับเขานะครับแล้วก็ประสานกับผู้ประกอบการในการที่จะเตรียมความพร้อมแล้วก็แก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ
ค่ะต่อไปนี้การดูแลช่วยเหลือนักท่องเที่ยวของตำรวจท่องเที่ยวนะคะก็คงครบวงจรและสะดวกสบายมากขึ้นเนื่องจากว่ารถเคลื่อนที่คันนี้นะคะมีประสิทธิภาพมากมายเหลือเกินค่ะสามารถที่ออกไปให้บริการนักท่องเที่ยวถึงที่ได้เลยค่ะช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงปุจฉาวิสัชนาและชมประติมากรรมฝีมือสวยๆค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
ปุจฉาครับ
วิสัชนา
ขอหลวงปู่ได้กล่าวถึงพระวาจา พระวาจาองค์อาจใช่ไหมฮะ ถูกไหมฮะของพระราชกุมารสิทธัตถะด้วย ถูกไหมครับผมอ่านถูกไหม แล้วก็อยากให้หลวงปู่ได้กล่าวถึงพระองค์ที่ทรงบำเพ็ญก่อนที่จะบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณเพราะไม่อยากให้คนเข้าใจไขว้เขวเรื่องพระพุทธเจ้า เพราะไม่มีตั้งแต่ก่อนเก่า
พระพุทธเจ้าเกิดในวันวิสาขบูชา ที่โคนต้นศรีมหาโพธิ์ แล้วโคนต้นศรีมหาโพธิ์ก็คือสถานที่เกิดของพระพุทธเจ้าซึ่ง อุบัติหรือว่าตรัสรู้มาจากเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งมีพระชนมายุ20 กว่าพรรษา หรือ29 ปีไม่ใช่จากเด็กแดงๆไอ้เด็กแดงๆนั่นเป็นพระราชกุมาร ซึ่งออกมาจากพระครรภ์มารดาเดินได้7 ก้าวแล้วกล่าวอภิสวาจาว่าเราจะเป็นผู้ ศาสดาเอกของโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเท่านั้นไม่ได้มีอะไรเราจะเป็นศาสดาเอกของโลกชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราแต่ยังไม่ได้เป็นจะเป็น
แค่พูดเฉยๆ
แค่พูดเฉยๆแต่ยังไม่มีความรู้อะไรยังไม่ได้ตรัสรู้บรรลุธรรมอะไร ก็คือพระโพธิสัตว์เนี่ยพระโพธิสัตว์ลงมาจุติก็เป็นธรรมชาติ มึงไม่ดูตอนกูเกิดนี่ ตอนกูเกิดเนี่ยมึงไม่ดูนี่ออกมา ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้ <laughs> จบ
ปุจฉาต่อเลยครับในการเกิดของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์งานของท่านกระทำไปเพื่อประโยชน์สาธารณะและสรรพสัตว์ทุกพระองค์หรือไม่
ใช่พระโพธิสัตว์แต่ละองค์เนี่ยเกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมีหรอกไม่ใช่เกิดมากินกินนอนนอนเฉยๆเพราะหน้าที่เขามี
ครับ
เป็นงานเป็นหน้าที่เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเพราะเกิดมาแล้วก็ต้องรู้หน้าที่เลย ไม่ต้องมีใครมาเสี่ยมสอนหรืออบรมดูแล สำหรับพระโพธิสัตว์ถือเป็นมหาสัตว์เป็นบุคคลพิเศษ เกิดมาแล้วก็ต้องรู้ว่าเรามีหน้าที่ต้องทำอะไรทำอะไรกับพ่อแม่ทำอะไรกับพี่น้องทำอะไรกับตระกูลวงทำอะไรกับครอบครัวทำอะไรกับสังคมทำอะไรกับส่วนรวม และทำอะไรต่อสรรพสัตว์พระโพธิสัตว์จะมีสำนึกอย่างนี้อยู่ มีหน้าที่ไม่ใช่เกิดมาแล้วต้องมารอให้คนเป่าหูกรอกหูไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่มี ไม่เหมือนอย่างที่หลวงปู่นี่ไม่มีครูสอน ไม่มีใครมาเสี่ยมสอน ไม่มีใครมาบอกว่าต้องทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ไม่มีใครมาบอกว่าต้องเรียนรู้ศึกษาอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มาเรียนรู้วิชาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี พระโพธิสัตว์ก็ต้องมีสถานภาพแบบเนี้ยไม่ได้แตกต่างกันอันนี้ไม่ได้พูดยกตัวเองนะแต่พูดให้ฟังว่าถามว่าวิถีชีวิตของพระโพธิสัตว์เขาทำอย่างไรก็เขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบเนี้ย เขามีจิตสำนึกมาแต่เก่า เป็นอนุสัย อนุสัยคือสิ่งที่นอนอยู่ในสันดาน จะบอกว่าเรามีหน้าที่อะไรเราจะมานิ่งดูดายนอนให้สัตว์เป็นทุกข์เหมือนกับเด็กๆอ่ะ หลวงปู่นอนอยู่ หมามันเข้าชาวบ้านก็ผูกหมาไว้หน้าบ้านแล้วมันก็ตากแดดตากฝนแต่คืนวันนั้นนะฝนมันตกตั้งแต่ ย่ำรุ่งอ่ะไอ้ตอนตั้งแต่หัวค่ำอ่ะ6 โมงกว่าๆมันตกไปยันตีหนึ่งตีสองยังไม่หายแล้วหมามันก็ร้องบู๊ โหยหวน ไอ้หมาตัวนี้มันดุมากเลย เรานอนไม่ได้อะต้องออกมาจากบ้านกลางคืนดึกๆนะ ออกมาแล้วก็เข้าไปหามันก็ใจก็กลัวว่ามันจะกัดอีกใจหนึ่งก็สงสารมันว่ามันจะหนาวตาย เข้าไปหามันแล้วก็ไปปลดโซ่ออก มันดีใจสะบัดหาง หูตูบวิ่งวนไปวนมาแล้วก็ไล่มันเสร็จแล้วก็ไปล้างตัวเข้านอนมันก็เข้าไปซุกอยู่ใต้ถุน มันมีจิตสำนึกอยู่ด้วยตัวเองเห็นชาวบ้านเขาตกทุกข์ได้ยากเราช่วยไม่ได้ก็น้ำตาไหลสงสารร้องไห้ เรามีความรู้สึกว่าเราทำไมไม่แข็งแรงกว่านี้เราทำไมไม่มีความเก่งกาจเชี่ยวชาญชำนาญมากกว่านี้จะได้ช่วยเขาได้ อย่างนี้เป็นต้นงั้นพระโพธิสัตว์จะมีจิตสำนึกแบบนี้อยู่ตั้งแต่เล็กๆแล้วลูกไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีตอนมาเกิดหรือว่าตอนแก่ๆไม่ใช่
บทเรียนคำสอนทั้งหลายให้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแล้วก็อื่นๆอีกมากมายในธรรมะขององค์หลวงปู่ ขอได้หลวงปู่เมตตาขยายคำว่าธรรม ทรหันมอม้าเนี่ยนะครับให้พวกเราได้เข้าใจถึงเนื้อแท้ของธรรมะแล้วก็ตัวจริงของธรรมะ ด้วยเจ้าค่ะว่าคืออะไร
ไม่มีอะไร ไม่ได้อะไร ไม่เหลืออะไร มึงตายแน่ จบ
การตัดกรรมตัดได้จริงไหมเจ้าคะ
ตัดได้ก็ไม่มีใครติดคุกแล้ว เพราะว่าถ้ากรรมตัดได้จริงพระพุทธเจ้าคงไม่โดนพระเทวทัตกิ้งหินจนห่อพระโลหิต ใช่ไหม คงไม่ต้องโดนปล่อยช้างนาราคีรีไล่ทิ่มไล่แทงไล่เหยียบ ถ้ากรรมตัดได้จริงพระโมคคัลลานะเป็นผู้มีฤทธิ์อันเป็นเลิศ เป็นเลิศในโลกด้วยนะเพราะเป็นเอกตถคะทางฤทธิ์ท่านคงไม่ต้องโดนพวกพราหมณ์ไล่ทุบจนกระดูกปน ถามว่าเพราะอะไรก็อดีตไปเคยทุบตีพ่อแม่กรรมนั้นเลยตามมาแม้ชาติสุดท้ายเป็นอรหันต์ก็ยังหนีกรรมไม่ได้ ดังนั้นไอ้พวกนี้มันสอนโดยมันไม่รู้ไงไอ้คนเชื่อตามก็โง่ไง คนสอนก็โง่ไอ้คนเชื่อตามก็โง่โง่บวกโง่ก็โคตรโง่ โง่รวมกันนะเพราะงั้นมันไม่ควร ไม่เข้าใจไง เนี่ย ได้ยินวันนั้นไปแสดงธรรมที่สำนักพระราชวังก็เนี่ย พวกข้าราชบริพารก็ถามแบบเนี้ย ว่ามันโง่อย่างนี้มัน เป็นมนุษย์ได้ยังไง ถ้ามันตัดกันได้จริงก็ไม่มีใครติดคุกอะมองง่ายๆไปตีหัวเข้ามาวิ่งเข้าหาพระหลวงพ่อตัดกรรมให้หน่อยตำรวจจับอ่ะอย่านะ ถามไปเพิ่งตัดกรรมเมื่อกี้
พี่ครับหลังจากที่มีการแกะเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำเป็นรูปร่างแบบไหนครับ
ก็จะมีการประกอบเป็นโต๊ะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วเราประกอบเป็นโต๊ะยังเหลือพนักพิงที่พูดถึงเมื่อกี้ฮะที่แกะเมื่อกี้
อ๋อที่บอกเป็นสองหน้า
ใช่ครับ ตัวนี้ก็
อ๋อ
จะเป็นลักษณะเป็นลิ้นชัก
ครับ
ครับแกะหน้าขึ้นมา
ฮะ
อันนี้ก็เป็นลักษณะคานของโต๊ะ เสร็จแล้วขาโต๊ะก็ทำ
ฮะ เหมือนรูปหัวสิงเลย
เหมือนรูปใช่ครับ แต่ตัวนี้เป็นลวดลายของคนจีน
ครับ
ครับ เรื่องนี้เป็นลวดลายของคนไทย <laughs> ตัวนี้เป็นของคนไทย
อ๋อ อันนี้ผสมผสานกัน
ใช่ครับผม ตัวนี้ผมเป็นคนแกะ
อ๋อ ทุกชิ้นที่เห็นเนี่ย จะเป็นลวดลายอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นลวดลายที่ต้องผ่านกับหลวงปู่ทั้งนั้นเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องหรือไม่ก็หลวงปู่ก็ให้มาว่าจะเอาลายอย่างนี้เราแบบนั้นไงฮะ
อ๋อ
ครับ
บางตัวก็จะระบุไว้ให้เลย
ครับ
อ๋อ ตัวเนี้ยกว่าจะเสร็จเนี่ยใช้เวลานานไหม
โอ้นานครับนานครับ
รวมๆแล้วเนี่ย เป็นปีได้ไหม
ก็น่าจะถึงอะครับ
น่าจะถึงนะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเรามีส่วนของ คนไทยอย่างเดียวแล้วมีต่างชาติมาทำไหม
มีของต่างชาติครับเป็นคนจีน
คนจีนด้วย
ครับเดี๋ยวพาไปดูของคนจีนครับ
ครับ
ค่ะรถเคลื่อนที่แต่ละคันนะคะก็มีความสวยงามและทันสมัยครบวงจรทุกรูปแบบจริงๆค่ะและนี่ก็เป็นหนึ่งความก้าวหน้าของตำรวจท่องเที่ยวนะคะและที่สำคัญก็จะทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวในประเทศไทยของเรานั้นมาได้อย่างมั่นใจในชีวิตและทรัพย์สินของเขาด้วยค่ะวันนี้นะคะเวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมายอยากจะปรึกษาทนายความสามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างนี้ได้ค่ะและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาอยากจะร้องเรียนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆที่อยากจะให้รายการของเรานั้นนำเสนอเพื่อเป็นประโยชน์กับสังคมก็สามารถส่งเข้ามาได้ที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ